สวัสดีค่ะ ครู Nureeya เหลมปานนะคะ คลิปนี้ครูมีวิธีการดูยอดวิวที่เราโพสต์เป็นคลิป Reels บน Facebook Fanpage มาสรุปให้ฟังนะคะ ก็ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราทำคลิป Reels บน Facebook ที่เป็น Facebook Profile นะ Facebook ส่วนตัวเนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นแท็บเขาเรียกว่าเป็น แท็บ Reels โดยเฉพาะนะคะ อันนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปติดตามดูยอดวิว ดูจำนวนคลิปได้ง่ายเนาะ เพราะมันจะอยู่ในแท็บเดียวไปเลยเนาะ แต่เมื่อเรามาดูใน Facebook Fanpage นะคะ ไม่แน่ใจว่า ของใครหลายๆคนอาจจะเป็นเหมือนของครูหรือเปล่า ก็คือตรงแท็บตรงนี้เนี่ยมันยังไม่มีแท็บ Reels นะคะ อันนี้ครูกำลังหาวิธีการอยู่นะคะ ถ้าใครรู้วิธีการเพิ่มแท็บ Reels ตรงนี้ตรงหน้าแฟนเพจของเราเนี่ยก็แชร์กับครูได้นะคะ หรือถ้าเดี๋ยวในอนาคตถ้าเกิดว่าครูเจอวิธีการนะ เดี๋ยวครูจะมาทำคลิปสรุปให้คุณฟังอีกทีละกัน โอเคมา ตอนนี้นะคะ ถ้าเราไม่ได้มีแท็บการดูคลิป Reels ตรงนี้หน้าเพจเนี่ย มันก็สามารถดู ยอดวิวได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีทำยังไงนะ ก่อนเริ่มเนี่ยเดี๋ยวครูบอกก่อนนะคะ ของครูเป็นมือถือ Android นะคะ ใช้ Samsung เนาะ มีการอัปเดตตัว เวอร์ชันของ Facebook เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเวอร์ชันปัจจุบันล่าสุดนะคะ ของใครยังไม่ได้อัปเดตนะ ก็ต้องไปอัปเดตให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เมื่ออัปเดตแล้วมาค่ะ มาดูกันขั้นตอนแรกนะคะ เราไปตรงนี้ค่ะ ตรงแถบด้านบนนะอ๋อลืมบอกนิดนึง ตอนนี้ครูเข้ามาที่แอป Facebook เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เปิดแฟนเพจของครูแล้วด้วยนะ จากนั้นเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย เราจะดูตรงนี้นะคะ ตรงปุ่มภาพรวมโฆษณาคำสั่งซื้ออะไรพวกนี้นะคะ เราสไลด์ไปทางด้านขวาสุดเลยที่ปุ่มเพิ่มเติมจุดๆๆแบบนี้นะคะ แตะไปเลยค่ะ จากนั้นเขาจะขึ้นเมนูที่ชื่อว่าข้อมูลเชิงลึกค่ะ ที่เป็นรูปคล้ายๆเส้นกราฟเส้นจุดๆแบบนี้นะคะ แตะไปเลยค่ะ แล้วก็ตรงกล่องที่3นะคะ กล่องโพสต์เนี่ยมันจะมีขวาสุดเมนูที่ชื่อว่าดูเพิ่มเติมนะคะ แตะไปเลยค่ะ มาถึงหน้านี้นะคะ ถ้าคลิปของคุณที่โพสต์ลงไปเนี่ย อันล่าสุดเนี่ยที่เราเห็นตรงนี้มันคือ เป็น Facebook Reels นะคะ เราสามารถที่จะเลือกแตะจากตรงนี้ได้นะคะ แต่ของครูเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่ตรงหน้านี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูจะต้องไปค้นหาอีกแท็บหนึ่ง มันจะอยู่ตรงแท็บล่าสุดนะคะ เราแตะไปเลยนะคะ จากนั้นก็สไลด์ลงไปด้านล่างนะคะ แตะที่ปุ่มดูเพิ่มเติม ยังไม่เจอแตะอีกทีนะคะ ก็เจอแล้วนะคะ ของครูเจอคลิปที่เป็นคลิป Reels แล้วนะคะ โอเค นั่นก็คืออันนี้อยากให้คนดูคลิปเยอะๆนะคะ ต้องมี3สิ่งนี้ เมื่อคุณเจอคลิปที่มันเป็นคลิปสั้นของคุณแล้วเนี่ย เราก็แตะไปเลยค่ะ นะ จากนั้นดูตรงแคปชั่นด้านล่างแคปชั่นนะคะ ที่เป็น มีคำว่าดูโพสต์แล้วก็มากกว่านะคะ เราแตะตรงนี้เลยค่ะ มาถึงหน้านี้นะคะ ก็คือสิ่งที่เราจะต้องทำเราก็คือจิ้มไปที่คลิปนะคะ ให้มันขึ้นเป็นหน้าต่าง full screen ขึ้นมานะ แตะไปเลยค่ะ ต่อมานะคะ อีก step เดียวแล้วทุกคน นั่นก็คือตรงนี้ค่ะ ด้านล่างสุดนะคะ มันจะมีโลโก้ช่องใช่ไหมโลโก้เพจเนาะ แล้วก็เป็นชื่อเพจครู Nureeya แหลมปาน ติดตาม แล้วก็เป็นรูปโลกนะคะ เป็นสาธารณะเนาะ เราจะต้องแตะไปที่ชื่อเพจก็ได้ หรือจะเป็นที่โลโก้ของช่องของเพจเราก็ได้นะคะเดี๋ยวครูแตะไปที่เพจชื่อเพจเนาะ นี่ไง มันก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นการดูคลิป Reels ทั้งหมดของเราในมุมมองที่เป็น grid view แบบนี้นะคะ เป็นตารางช่องๆแบบนี้ เขามีอะไรให้เราบ้างนะคะ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นชื่อเพจของเรา แล้วก็มีบอกว่าจำนวนรายการคลิป Reels ที่เราได้โพสต์ลงไปมีทั้งหมดกี่คลิป แล้วเพจของเรามีผู้ติดตามกี่คนนะคะ อันนี้เนี่ยในแต่ละคลิปที่ครูโพสต์ลงไปเนี่ยมันก็จะเห็นยอดวิวชัดเจนนะ แล้วเราก็จะเห็นครบทุกคลิปเลยนะคะ สไลด์ดูเลื่อนขึ้นเลื่อนลงดูได้เลย มันอาจจะมีความสลับซับซ้อนใน step ค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ แต่ก็คือสามารถใช้วิธีการนี้ได้เนาะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับคุณนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆได้เข้ามาดูกันเยอะๆ แล้วก็ถ้าไม่อยากจะพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะ กดติดตาม Facebook ของครูเอาไว้ได้เลยนะคะ หรือ YouTube ก็ได้ หรือกดติดตามไว้ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ